ค่ะก็จริงๆเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วเนาะแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์เสื้อผ้ากีฬาค่ะก็ชอบอยู่แล้วเพราะว่าเป็นคนชอบแบบเวลาเราไปออกกำลังกายเราก็หา inspiration ใหม่ๆอ่ะอยากแต่งตัวเก๋ๆไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตอนนี้เทรนด์ตอนนี้ก็กำลังมาสำหรับชุดสปอร์ตที่เป็นแฟชั่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็ดีใจ
เมื่อกี้เห็นออกกำลังกายอยู่ข้างบนเป็นไงชุด
ง่ายมากแล้วต้องบอกว่าท่าที่ได้ใช้ในการเต้นคือเป็นท่าที่ ต้องใช้ความยืดหยุ่นของผ้าค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็แบบมีลุ้นเหมือนกันว่าหุยผ้ามันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอลองตอนซ้อมตอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหต้องบอกว่าผ้ากระชับแล้วก็ยืดหยุ่นได้ดีมากๆในราคาที่น่ารักค่ะ ใช่ค่ะ ไม่แน่นแล้วค่ะยังเรื่อยๆค่ะ ชอบอยู่แล้วเพราะว่าหนูว่าเวลาหนูไปงานหนูก็อยากให้งานมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างงานวันนี้เป็นงานเกี่ยวกับชุดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้แบบ active มีกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราชอบอยู่แล้วช่วงนี้ก็มีไปเรียนเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนได้ฟื้นวิชาเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เต้นเท่าไหร่ช่วงนี้ เรียนค่ะกะว่าหลังจากนี้จะไปเรียนเต้นเพิ่มเพราะหนูว่าเวลาเรียนเต้นมันนอกจากได้ออกกำลังกายแล้วมันเขาเรียกว่าเราได้ performance อะไรอย่างเงี้ยมันจะดีด้วยอะค่ะ ค่ะ
ร่วมงานวันนี้คนก็จับตามองว่าแบบมาร่วมงานกับโบด้วย
อ๋อ น้องน่ารักค่ะ เจอกันก็ไหว้ทักทายกันปกติน้องน่ารักค่ะ
รู้ไหมคะมันมีข่าวจับตาเราสองคนอะไรอย่างเงี้ย
รู้ค่ะ เพราะว่าพี่ๆลงข่าวก็แท็กหนูมานะ <laughs> รู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่มีอะไรจริงๆ น้องน่ารักก็อย่ามีข่าวอย่างนี้เลยเนาะ เราอยู่ช่องเดียวกันนะคะ แล้วก็หนูว่าทุกคนที่เป็นนักแสดงช่องเจ็ดรักกันค่ะ มันไม่มีข่าวอะไรพวกนี้แน่นอน
ตัวพี่ปุ๊กเอง
ทราบค่ะ
มีได้คุยกับน้องไหมคะ
ได้คุยกันกับน้องฟังข่าวเลย
คุยตลอดเมาท์มอยซอยเก้ากันมากเมื่อกี้นี้ แต่ว่าเราขโมยชุดชั้นในกันมาใส่เพราะว่าเป็นสาวไม่มีหน้าอกทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะก็คุยกันหลังเมาท์มอยหลังเวที
อย่างเรื่องข่าวได้โอกาสได้คุยหรือว่าเปิดใจ
ไม่ได้คุยหรอกค่ะเพราะว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือส่วนตัวแล้วเราทำงานอ่ะเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงคนไหนก็ตามแต่มันก็จะมีข่าวอย่างนี้อยู่แล้วอะเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเราก็เชื่อว่าน้องไม่ได้คิดแล้วก็น้องเข้าใจอะค่ะ
ตัวเรามีหวั่นว่าแฟนคลับของเขาคู่จิ้นของเขาจะไม่เข้าใจเรา
ไม่หรอกค่ะแฟนคลับสมัยนี้ไม่ได้แบบ คือแฟนคลับเข้าใจแล้วก็เขาคิดได้อะเขาไม่ได้แบบมาคิดอะไรอย่างนี้แล้วค่ะเราร่วมงานกับใครมันก็เป็นไปตามนั้นแหละจบงานมันก็จบกันแต่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกันเราก็ต้องมีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วอะค่ะ
กลัวแฟนคลับจะตีกันไหม
ไม่หรอกค่ะแฟนคลับบ้านหนูน่ารักแฟนคลับน้องก็น่ารักค่ะเคยเจอกันตามงานบ่อยค่ะ
เหมือนไมค์บอกว่าสนิทเหมือนสนิทกับปุ๊กลุกมากขึ้นกว่าเดิม
คือมันเป็นเพื่อนกันอะเนาะมันก็ตามกาลเวลาค่ะพอเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วมัน เหมือนเรามีโอกาสได้ร่วมงานกันมันก็รู้จักกันสนิทกันมากขึ้นตามกาลเวลาแต่ว่ามันหนูว่ามันก็นานนะเป็นปีแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้พิเศษอะไร
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทคนนึงอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบมากกว่านี้ยังยืนยันสถานะว่าเป็นเพื่อน
หลังจากนี้คนจะ
มีบ้างค่ะมีบ้างคือเราก็ไปคือจะบอกยังไงอะคือมันก็เป็นเพื่อนปกติทั่วไปอะค่ะ
หลังจากนี้คนจะจับตามองตลอดเลยกดดันไหมจ๊ะ
ไม่กดดันหรอกค่ะยังไงเราอยู่ตรงนี้เนาะเราก็ต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติแล้วก็หนูว่าไม่ใช่คนแรกอะที่เรามีโอกาสได้ มีข่าวกับหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาเราร่วมงานกับพระเอกคนไหนก็จะมีคำถามแบบนี้อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วก็พยายามจะใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
ข่าวว่าจะมีละครเรื่องไมค์ภัทรกับไมค์จริงหรือเปล่า
ก็จริงๆอันนี้หลายๆอย่างก็ยังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูว่ารอผู้ใหญ่ออกมาพูดดีกว่าเนาะ
ถ้าคู่กันอีกจะกลัวเป็นข่าวต่อเนื่องไม่จบไหมจ๊ะ
คือตราบใดที่ยังเป็นนักแสดงผู้หญิงที่ต้องคู่กับนักแสดงผู้ชายก็คงจะเจอคำถามแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสอะไร
นักบอลไปไหนคะ
ไม่ ปกติค่ะก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่เพราะว่าเรางานยุ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ที่ปุ๊กลุกบอกว่าจะบินไปหา
ไม่ได้บอกว่าจะบินไปหาอะไรนะพี่แจ๊ค
คือจะไปอังกฤษอยู่แล้วจะไป
ค่ะก็จะไปแต่ก็เหมือนเดิมค่ะไม่มีอะไร พี่แจ๊คอะหนูเป็นผู้หญิงนะคะ
คือเราจะไปอยู่แล้วตอนนั้นที่บอก
จะไปอยู่แล้วค่ะแต่ก็ไม่มีอะไรคือกลับมาก็ยังคุยกันปกติแต่ช่วงนี้หนูยุ่งจริงๆก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครเท่าไหร่
งวดนี้ไปหาใครอะคะ
ก็มีส่วนคือก่อนหน้านี้ก็ช่วงที่เราไม่ยุ่งแล้วเขาลงแข่งเราก็ยังมีคุยแบบวิเป็นไงแมตช์นี้อะไรอย่างเงี้ยก็คุยแต่ว่าช่วงนี้คือเรายุ่งจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้อัปเดตไม่มีค่ะ
ปุ๊กลุกงวดที่แล้วไปงานแล้วไปงานพี่สาวงวดนี้ไปทำไมคะ
ค่ะ
งวดนี้ไปอังกฤษอีกทำไมคะ
งวดนี้เหรอยังอยากไปแต่ยังไม่ได้จะไปค่ะ แต่อยากไปค่ะหาวันว่างกับพี่เอสอยู่อยากบอกเดินเมื่อวานแบบอยากไปอังกฤษจังเลยอะอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยากไปไม่อยากไปเที่ยวด้วยเหรอคะ
คือพี่สาวอยู่ที่นู่นอยู่แล้วแล้วมันก็คงง่ายในการที่เราจะแบบหาที่หลับที่นอนในการที่จะไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็มีพี่สาวคอยนำเที่ยวให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยเป็นประเทศแรกๆที่รู้สึกว่าถ้าอยากไปยุโรปก็คงไปอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ
สรุปนางโสดอ่ะ
ใช่
โสด
หนูเหรอโสดมากเลยอ่ะ
แต่ข่าวหนุ่มข่าวผู้ชายเยอะไงคิดว่าโสด
ที่จะให้หนูมีข่าวกับผู้หญิงเหรอข่าวกับผู้หญิงก็จับเกาเหลาเอาแบบนี้แหละดีแล้ว
เออ
<laughs> คือพี่อ้ำก็มีเพื่อนเยอะอะค่ะหนูก็ไม่รู้พี่คนไหนแต่ว่าคือทุกคนเป็นเพื่อนกันนะคนไหนอะคะ ที่ล่าสุดใช่ไหมคะอ๋อไม่มีอะไรเป็นเพื่อนกันค่ะเคยเจอครั้งหนึ่งมั้งไปเล่นเลเซอร์ปืนเลเซอร์อะ